สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับยายแพรอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านก็สิชวนยายแพรไปหาหน่อไม้ นี่ได้กลับมาแล้วเด้อค่ะ รวบรัดตัดตอน มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ หน่อไม้นี่ก็บ่ได้ไปคั่วอยู่ฮั้วอยู่สวนของผู้ใดเนาะค่ะ เป็นบ้านของเพื่อนที่ทำงานด้วยกันจ้า เพิ่นมีหน่อไม้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยอยากได้มากิน เพิ่นก็เลยให้ไปหักเอาเนาะค่ะ ก็ได้มาพอประมาณน่ะพี่น้องค่ะ ก็มาซอยกันเฮ็ดจ้ะ พ่อบ้านก็ปอก แล้วยายแพรเองก็สิเลือกเอาหน่อมกๆ นะคะ อ่อนๆ เนี่ย เอามาฝานเนาะค่ะ ฝานไว้ถ้าคั่ว แล้วก็ต้มไว้ ไว้ถ้าแกง แกง บ่ว่าจะเป็นแกงลาว แกงอีสานบ้านเฮา แล้วก็ในเมนูอีกหลากหลายก็คือเอาไปผัดใส่หมูได้จ้ะ อันนี้คือยายแพรจะซอยๆๆ ไว้ แล้วก็จะเฮ็ดไว้พอประมาณค่ะ ส่วนพ่อบ้านเองก็จะเลือกแล้วก็ปอกหน่อยาวๆ นี่ก็คือเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ อันนี้จะไว้ถ้าแกง แล้วในอีกส่วนหนึ่งยายแพรก็จะเลือกหน่อน้อยๆ ล่ะค่ะ ประมาณนี้ จะเอามาใส่หม้อเพื่อที่จะต้มเนาะค่ะ ถ้าต้มแบบนี้มันจะแซ่บมากเลยพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้มันจะหวานค่ะ จะต้มไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ หน่อไม้ก็บ่ได้ว่าสิต้มยากเด้พี่น้อง เพิ่มน้ำแค่รอบเดียวค่ะ ก็จืดแล้ว นี่ก็คือพ่อบ้านเพิ่นกำลังสิเฮ็ดค่ะ ก็ซอยกันเฮ็ดล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่หน่อไม้ที่ได้มามื้อนี้ค่ะ นี่ในกะละมังนี่ก็คือสิเอาไปล้างทำความสะอาดค่ะ ปอกแล้วแล้ว ยายแพรก็จัดแจงทำความสะอาดค่ะ ให้หน่อไม้มันสะอาด ขี้ผงอิหยังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมายำพี่น้อง มายำมาซอย ไว้ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งในขั้นตอนนี้ซะก่อนค่ะ งามบ่พี่น้อง หน่อไม้งามงาม เป็นตาสะออนค่ะ ก็ได้มาถุงปุ๋ยหนึ่งล่ะค่ะ เพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะเนาะ ได้กับหมู่คนเนี่ยมากินทุกปีจ้ะหน่อไม้ เพิ่นก็ใจดีให้ไปเอา แล้วก็เอามาเฮ็ดมาแปลงไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวจ้ะ บ่ได้ซื้อได้ขายพี่น้อง หมู่ก็ใจดีคักค่ะ ก็จะล้าง พ่อบ้านก็เตรียม เพราะตอนนี้พ่อบ้านไปอาบน้ำอาบท่า เตรียมที่จะมาหั่นหน่อไม้ค่ะ มาสับหน่อไม้ไว้ถ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง หลากหลายเมนูค่ะ เฮาเฮ็ดได้ว่าแต่เฮาบ่ขี้คร้านเฮ็ดเนาะค่ะ โอ้ ไปซื้อเขาก็หลายตังค์หลายบาทเด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ กิจกรรมในวันหยุด พ่อบ้านเพิ่นก็เลิกงานมา 7 โมงเช้าจ้ะ ส่วนยายแพรออกมาตี 5 เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดโอ เพิ่นก็เลยว่า แม่มึงเตรียมตัวเด้อ สิพาไปเอาหน่อไม้ ว่าซั่น ไปเอาบ้านหมู่ ไปก็ไปพ้อหมู่อยู่บ้าน เพิ่นก็บอกไปเลย ไปโซนนี้โซนนี้เด้อ จั่งซี้นะคะ ก็ได้มาไว้แต่เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม คลิปนี้สวัสดีจ้า